อยากจะออกรถใหม่ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่าเราจะประพฤติกุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียดจะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นจะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดโยมตั้งจิต10ประการนี้แล้วเป็นกุศลกรรมบท10ชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยมีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตโยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่จะแต่งงานทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมดนี่ศาสดาของเราตรัสไว้ดังนั้นถ้าโยมเนี่ยยังคิดจะพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งช่วยทำให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนด้วยถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าพุทธังสรณังคัจฉามิโยมไปประกาศเลยเพราะการพูดของโยมกับการกระทำต้องตรงกันโยมก็ไปบอกภูเขาสรณังคัจฉามิป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สรณังคัจฉามิพระภูมิสรณังคัจฉามิศาลเจ้าที่สรณังคัจฉามิหมอดูสรณังคัจฉามิโยมต้องเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรงนะใช่ไหมพูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้นถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะแล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเพราะพอโยมพูดพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อและถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าโยมเจริญแน่นอนอาตมารับประกันเพราะพระพุทธเจ้ารู้จริง